สวัสดีค่ะเองนะคะ จากเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอจะมารีวิวนะคะรถ Honda CR-V นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น 2.0 นะคะตัว S ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นปี 2013 คันนี้เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีๆ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่ะรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจเช็คจาก Honda เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ถ้าหารถมือสองใช้อยู่ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันไปนะคะแล้วก็เพิ่งเข้ามานะคะ มีสีเทากับสีดำนะคะ อย่างละคัน ลูกค้าสนใจก็เข้ามาเลือกชมรถก่อนได้เลยนะคะ รถผ่านการตรวจเช็คทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถลูกค้านะคะนำรถมาเทิร์นนะคะ ก็ประวัติเช็คได้หมดเลยนะคะ รถสวยมากเลยค่ะคันนี้ ไม่ด้อยด้วยนะคะเดี๋ยวเอพาเช็คประวัตินะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านหลังรถนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือว่าสีครีมนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็สามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ CR-V นะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบนะคะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ สามารถปรับพับได้นะคะง้างจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เบาะหลังก็จะพับแบบนี้นะคะสองข้างเลยนะคะ เวลาพับแล้วนะคะเบาะก็จะพับแบบราบแบบนี้เลยนะคะ สามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ เบาะด้านในนะคะ สวยสะอาดนะคะ เดี๋ยวเอถ่ายใกล้ๆเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นสีเบจนะคะ เบาะหนังจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สะอาดนะคะ ไม่สกปรกเลย ไม่มีคราบสกปรกนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ เบาะนะคะ สามารถ ดึงได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาพับนะคะ ดึงได้2ด้านนะคะ จากด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะนี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าคนขับเบาะหนังนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ มีเข้ามา2คัน มีสีดำกับสีเทาเข้ม คันนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งไปประมาณ 130,000นะคะ รถปี 2013 สำหรับรถ CR-V นะคะ ไมล์เท่านี้ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าจอสำหรับคันนี้ลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็ เล่นพวก CD นะคะ FM ได้ปกติเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีระบบ cruise control ให้นะคะ รถสวยนะคะ สะอาดไม่มีรอยเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีๆ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะแล้วก็ สำหรับคันนี้นะคะ ประวัตินะคะ ลูกค้าดูแลรถดี เช็คระยะครบนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ แล้วก็การันตีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 นะคะ จะเข้ามาชมรถนะคะ ก็ขึ้นมาติดต่อเอได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เอมารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ